สวัสดีครับ RACHAN ONTOUR วันนี้พามาถนนเส้นสวยๆนะครับ เพื่อตรงไปยัง บ้านตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่ผมไปร่วมนาวาภิกขาจารเมื่อ 7 โมงที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีแล้วนะครับ วันนี้จะมีพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีครับ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับ ตอนนี้เราทำเวลาให้เข้าไปสู่ พิธีการส่งมอบป้าย นั่นหมายถึงเมตตาธรรมค้ำจุนโลก และอีกสักครู่เราจะได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การดูแลอย่างดีของสุพรรณบุรีนั้นเป็นอย่างไรครับ ไปกันที่หนองมะค่าโมงครับ ตอนนี้ท่าน ผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปเดินทางมาถึงแล้วครับ คำขออนุญาตนั้นจริงๆแล้วท่านผู้ว่าการจังหวัดนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมนำเรียนนะครับ ทั้งล้างมือนะครับทั้งตรวจไข้ เดินทางมาถึงแล้วครับ นำเสนอผลงานฝีมือ
ทำไมใช้ ตัวโน้ตดนตรีล่ะครับ
แล้วก็เป็นกิจกรรมในดนตรีตั้งแต่เขาใส่เสื้อตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ครับ
ทำไมเขาใส่เสื้อกันรู้ไหม
เพราะ
คนออทิสติกนะครับ
มันเป็น เมืองอนุรักษ์ดนตรีครับ
เมืองสุพรรณเป็นเมืองดนตรี
ความสนใจของท่านผู้ว่า ของเราก็คือนี่ครับความใกล้ชิด เรียบง่ายอย่างแท้จริง สอบถามถามได้ตอบได้
เหมือนทิวลิปเลย
5 6 7 7อันเลย รถเอามาเนี่ย
<laughs> นี่ความไร้เดียงสาจริงๆนะครับ เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปดูวงดนตรีไทยของสุพรรณบุรีปัญญานุกูลนะครับ
ดูวันนี้นี่เขาจะมามอบป้ายโรงเรียนให้ที่นี่เขาจะสร้างโรงเรียนใหม่ เป็นของโรงเรียนออทิสติก
การสอบถามอย่างใกล้ชิดนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พิธีมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรี ซึ่งขณะนั้นท่านคุณหญิงกัสมาวรวรรณยาอธิบดีกรมสามัญศึกษาในขณะนั้นนะครับ ได้ดำริและสร้างความสำคัญ ให้มีการเรียน พิเศษอย่างนี้ที่โรงเรียนวัดหนองพุทธางกูล
วันที่5เดือนมีนา
ตั้งแต่ปี 2553
ก็ไม่สั่งโรงเรียนจะปิดเทอมแล้ว
สนทนานะครับเสียงหัวเราะ หลังจากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดมาให้กำลังใจนี่เป็นการทดลองเป็นการจำลองห้องเรียนของออทิสติกนะครับแล้วก็มีตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจด้วยคือบุคคลออทิสติกระดับโลก นะครับ มีการสาธิตการสอน นะครับ มีคุณครูนักเรียนแล้วท่านมาให้กำลังใจ ความน่าปลื้มใจก็คือเมื่อเรามีบุคคลออทิสติกเป็นไอดอลไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับที่อยู่ที่พรินสตันรัฐนิวเจอร์ซีย์เห็นไหมครับ นี่ผลงานเป็นที่รู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปการเคลื่อนที่ของบราวน์สมการสนามของไอน์สไตน์ มาร์คซักเคอร์เบิร์กครับนี่อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ผลงานก็เป็นผู้ก่อตั้ง Facebook ในปี 2547 ครับสตีเวนสปิลเบิร์ก นี่เป็นแรงขับเคลื่อนให้การเรียนการสอนของบุคคล ออทิสติก ประสบผลสำเร็จทั้งสิ้น ทางด้านของบุคลากรในประเทศไทยก็จะมีครูเชาครับครูออทิสติกคนแรกของไทยที่สามารถสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้ แล้วก็อังกูลชัยนิมิตวัฒนานี่เป็นไอดอลทั้งนั้นนะครับ บทเพลงที่บรรเลงอยู่นี้คือบทเพลงเลือดสุพรรณนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีตั้งแต่น้องหยางเนี่ยครับตีกลับ นี่ รุ่งโรจน์เห็นไหมครับนี่รุ่งโรจน์นิรนาถทุ้ม โดมนะครับชิงนี่โดมเป็นนักเรียนชั้นม.5 ครับระนาดเอกนี้นะครับ ก็จะเป็นเบสนะครับอยู่ม.2 นี่น้องนะครับ อยู่ม.5 ส่วนฉาบนั้นก็จะเป็น ไตเติ้ล ส่วนตะโพนนะครับก็จะเป็นน้องอาร์ม นะครับแล้วก็คล้องวงได้กับตีใหญ่ครับ แสงอาจจะมืดลงไปบ้างแต่นี่คือ วงดนตรีไทย นักเรียน บุคคลออทิสติกโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล ท่านกำลังให้ความสนใจกับเด็กๆที่เรียนนี่เป็นการผมย้ำอีกทีนะครับเป็นการจำลองห้องเรียน นักเรียนออทิสติก ความใส่ใจความเอาใจใส่นะครับของท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมานะครับโรงเรียนหนองพุทธางกูลนั้นยุบเลิกไปครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 50 ปี มีความชำรุดและไม่ปลอดภัยจึงนำบุคคลนะครับออทิสติกจากโรงเรียนวัดหนองพุทธางกูลเข้ามาเรียนอยู่ที่โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลอีกครั้งหนึ่งครับพอปี 2562 เป็นต้นมา ปัจจุบันนะครับก็จะมีนักเรียนต้องดูแลถึง 466 คน นะครับมีทั้งบกพร่องทางสติปัญญา มีทั้ง บุคคลออทิสติกครับ ก็เลยได้ดำเนินการ หลังจากที่ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่แออัดนะครับ ก็ได้สำรวจความคิดเห็นครับแล้วก็เริ่มต้นที่นี่ 1088 หมู่ที่ 18 ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี บนเนื้อที่นะครับ 25 ไร่ 2 งาน 59 ตารางวาเดี๋ยวจะมีการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ วันนี้มีพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนครับ วันนี้นับเป็นความ เมตตาธรรมชั้นสูงเลยนะครับเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้มาร่วมในพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกของสุพรรณบุรีครับแล้วท่านได้เห็นห้องจำลองแล้วเห็นเด็กๆเก่งๆแล้วท่านมีสิ่งใดที่จะมอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆและคณะบุคลากรพร้อมทั้งผู้สนับสนุนบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วห้องนี้เป็นห้องจำลองนะครับ ผมเองได้ไปดูที่โรงเรียน สุพรรณบุรีปัญญานุกูลมาแล้ว แล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเด็กกลุ่มออทิสติกเนี่ยควรจะต้องมีสถานที่สำหรับเรียนรู้เนี่ยเป็นการเฉพาะและเดิมที่โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลมีเด็กออทิสติกและก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นเด็กบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งเรียนรวมกันและสถานที่ก็คับแคบนะครับ พอรับทราบปัญหาตรงนั้น ผมก็คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลก็ทราบว่ามีโครงการที่อยากจะขอสร้างโรงเรียนออทิสติก ถือว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยของที่สังกัดในกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แต่ถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีอยู่สำหรับโรงเรียนออทิสติก อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เปิดโอกาสให้โอกาสกับเด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ยได้รับ การศึกษาที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะจะเป็นโรงเรียนเฉพาะของตัวเองนะครับ วันนี้ ก็จะมีการส่งมอบป้าย ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้เราได้รับการอนุญาตจากกรมป่าไม้และก็ทางสปก.โดยเงื่อนไขการขอ การรับอนุญาตเนี่ยต้องทำประโยชน์ภายใน 6 เดือน มันก็จะไปติดในเรื่องของ การขอกระบวนการการของงบประมาณ ซึ่งปกติมันจะต้องใช้เวลาเป็นปี ผมกับทางท่านผู้อำนวยการก็เลยว่าเราต้องทำกิจกรรมอะไรเพื่อให้เป็นไปตามอยากสนใจที่จะช่วยสนับสนุนกิจกรรมในการสร้างโรงเรียนออทิสติกแห่งแรกของ ของเมืองไทยไหมถ้าสนใจเนี่ยอยากจะให้มาทำป้ายโรงเรียนเพราะว่าการทำป้ายโรงเรียนถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่เราขอใช้แล้วมันก็จะตรงกับเงื่อนไขส่วนงบประมาณการก่อสร้างก็จะตามมาในลำดับต่อไปครับ
ครับในขณะที่ท่านให้กำลังใจอยู่นั้นเสียงดนตรีก็เป็นเสียงดนตรีจากวงดนตรีของสุพรรณบุรีปัญญานุกูลนะครับขอบพระคุณท่านอย่างมากครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศของวปอรุ่นที่58ด้วยแล้วก็พิธีการมอบป้ายพร้อมทั้งปลูกต้นไม้ให้ด้วยครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับ
ครับ ขอบคุณท่านผอ.RACHAN ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มอบประกาศเกียรติคุณนี้เพื่อเป็นการขอบพระคุณที่สนับสนุนการจัดตั้งโรงเรียน ออทิสติกสุพรรณบุรีนะครับนี่ก็จะเป็นการขอบพระคุณนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่58โดยท่านผู้ว่าการจังหวัด ณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปนะครับ นี่เป็นผัง โรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับมาถึง การวางผังในการก่อสร้าง ครับแผนผังโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรี นี่ครับจะมีอาคารเรียนอนุบาลชั้นเดียวอาคารเรียนประถมชั้นล่างโล่งนะครับอาคารเรียนมัธยมศึกษาอาคารเรียนพิเศษห้องสมุด หอนอนบ้านพักผู้บริหารแฟลตครูแฟลตภารโรงโรงหุงต้มโรงอาหารอาคารพยาบาลโรงฝึกงานศูนย์วิจัยและฝึกอบรมศูนย์อำนวยการสหกรณ์สนามเด็กเล่นสนามกีฬาที่จอดรถป้อมยามเสาธงหอถังน้ำหอประชุมที่จอดรถบริการธุรการและห้องพักครูพื้นที่กิจกรรมสวนเกษตรแล้วก็ป้ายโรงเรียน ที่เขียนผังให้ดูนะครับ วันนี้รับมอบป้าย แล้วก็ ดูระยะเวลาการก่อสร้างครับ นักศึกษา วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่58ผู้ว่าราชการจังหวัดรอให้การต้อนรับครับ นี่ผมเก็บประมวลภาพนะครับมาย้อนให้ดูกัน นะครับ อบอุ่นครับ นี่ครับ ในรุ่นเดียวกันมาร่วมทำบุญร่วมกุศล อบอุ่นมาก อากาศนั้นร้อนมากนะครับแต่ดูรอยยิ้มความเป็นมิตรภาพ แสดงความยินดีท่านผู้ว่าแล้วก็มาตรวจไข้กันนะครับมาบริการ นี่ครับตรวจไข้เลยครับลงจากรถแล้วตรวจไข้เลย แล้วก็มารับของที่ระลึก ครับ รวมรุ่นเลยครับเจอกันมา การกล่าวรายงานของท่านสรวีดอกกุหลาบผู้อำนวยการโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันนางสรวีดอกกุหลาบผู้อำนวยการโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรีในนามของ ผู้จัดงานพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณในสถานที่แห่งนี้
นี่เป็นคณะวปอ รุ่นที่ 58 นะครับ
ขอขอบพระคุณท่านที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา อธิบดีกรมสามัญศึกษาในสมัยนั้น ได้เห็นชอบให้ สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี โดยโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล
กล่าวถึงอดีตที่ผ่านมาเมื่อปี
ได้ทดลองนำร่องจัดการศึกษา
2553โดยคุณหญิง กัสมาวรนอยุธยา
ให้กับบุคคลออทิสติก ในรูปแบบปรับพื้นที่จำนวนเงิน
รายละเอียดข้อมูลงบประมาณบางส่วนครับ
5,250 บาท ค่าวางระบบท่อระบายน้ำด้านหน้า ทางเข้าโรงเรียนจำนวนเงิน 322,200 บาทค่าจ้างถมดินเพื่อปรับพื้นที่ในการก่อสร้างและติดตั้งป้ายจำนวน 475,000 บาทค่าจัดทำป้ายโรงเรียนออทิสติกซึ่งสนับสนุนโดย คณะศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 58 เป็นจำนวนเงิน 158,171 บาท รวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
นี่ได้รับเกียรติจากประธานรุ่นนะครับ
979,100บาท เหลือเงินในบัญชีกองทุนโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีจำนวน
พลโทสุรเดชประเคนรีครับ ประธานรุ่น วปอรุ่น 58
ประธานและก็คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่
ผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ กล่าวต้อนรับ แล้วก็ มอบป้าย
58 ท่านศึกษาธิการจังหวัด
โรงเรียนครับ
สุพรรณบุรี ท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 และก็เขต 3 ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล ท่านนายอำเภอด่านช้าง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้าโมง ท่าน สมาชิกผมเชื่อว่า โรงเรียนออทิสติกโดยเฉพาะจะเกิดขึ้นอีกหลายแห่งในประเทศไทย ตรงนี้จะเป็นจุดนำร่องถ้าเราทำได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณเครือข่ายของวปอ ตอนแรกก็มันก็ดำเนินการไปได้ช้า พอดีว่าเรามีพี่วปอท่านหนึ่งคือพี่สนิทเกษรตอนนี้ท่านเป็นรอง เลขาธิการสพฐ ผมก็ได้พูดคุยกับท่านรองสนิทให้ท่านช่วยเร่งรัดในเรื่องนี้ ปัจจุบันนี้ได้ประชุมไปเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมา ท่านสนิทก็เปิดการจัดพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรี
ท่าน กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายแล้วก็
อย่างเป็นทางการณ บัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
ส่งมอบป้ายอย่างเป็นทางการครับ
ขอเปิดการจัดพิธีส่งมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรี
ท่าน กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายแล้วก็
อย่างเป็นทางการณ บัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
ส่งมอบป้ายอย่างเป็นทางการครับ 11:29 น.ครับ วันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 ณ ที่เลขที่ 1088 หมู่ 18 ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ การมอบป้ายโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีโดยวปอ.ครับ โดยป้องกันและอาณาจักรรุ่นที่ 58 นะครับ โดยท่านประธานรุ่นแล้วก็ท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ท่านพลโทสุรเดชประเคนรีครับ
กล้องใหญ่ด้านหลังนะครับ
ครับ มีทีมงานหลาย กล้องนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราทั้งหมดหลายกล้องนะคะ
ก็ จิตใจอันศรัทธาครับ วันนี้ โรงเรียนออทิสติกในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกของประเทศไทย กับความหวังของนักเรียนทั้งหมดครับ สุพรรณบุรีปัญญานุกูลขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ กรรมการสถานขั้นพื้นฐาน ทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวด่านช้าง
นะคะนางทิตยาเกิดสมนึกนะคะท่านเป็นชมรมผู้ปกครองออทิสติกจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ป้ายสำคัญเลยครับกรมป่าไม้อนุญาตให้คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าใช้ประโยชน์ภายในป่าสงวนแห่งชาติป่าห้วยขมิ้นป่าภูน้ำร้อนและป่าหนองยะไซ ท้องที่ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติเพื่อก่อสร้างโรงเรียนออทิสติกสุพรรณบุรีเนื้อที่5ไร่2งาน59ตารางวาครับตั้งแต่
และลำดับที่ 12 นะคะศิษย์เก่าโรงเรียนอู่ทองรุ่นที่ 24 ค่ะ
16 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปจนจะหมดความจำเป็น
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
สำนักนายโง่สุรการพิพัฒน์ครับ